วันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่ครับ
ทุกร้อยยี่สิบเจ็ดครับ
มาสอบครั้งแรกเป็นไง
ก็ผ่านนะครับ
ผ่านสบายนะครับ ไฟต์นี้ซ้อมอยู่ที่
ซ้อมที่บุรีรัมย์ครับ
บุญสอสำนึกเหมือนเดิมบังกุซ้อมมีใครบ้างครับ
ก็มีน้องแบงค์แล้วก็มีเด็กที่อยู่ โคราชมาช่วยปั๊ม
ครับ เก็บตัวมากี่วันครับรวมๆแล้ว
ก็ยี่สิบกว่าวัน
ยี่สิบกว่าวัน วันนี้ต้องเจอกับ
สุริยันเล็ก
ภาคที่
ผมอยู่บุรีรัมย์
อ่า เราเจอกับเขาภาคที่อะไร
ภาคที่ภาคที่สี่แล้วครับ
ภาคที่สี่ เป็นไงสามครั้งจำได้ไหม ประมาณมีใครชนะใครแพ้
แพ้น้องซ้ำครับ
แพ้สามครั้งเลย มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับวันนี้มาเอาคืน
ดัก <laughs> วันนี้ร้อยยี่สิบเจ็ดนะสรุปร้อยยี่สิบเจ็ดนะ
ครับวันนี้เราจะเจ็ด
วันนี้ก็มาน้ำหนักสบายๆต้องคุมเยอะไหมร้อยยี่สิบเจ็ด
สบาย ก็ไม่เยอะเท่าไหร่
ไม่เยอะเท่าไหร่นะชวช่วงนี้เขาว่าบุรีรัมย์ที่ฝนตกนี่พี่
กำลังพอดี
แล้วยังไงน้ำหนักทำ
ก็ ก็ไม่ยากครับทำได้
ไม่ยากนะ โอเค แล้วเจอเขามาสามครั้งนี่ลูกน่ากลัวเขาคืออะไรเนี่ย
ก็มีลูกหมัด
อ่าหมัดเขาน่ากลัว
ครับ
ลูกบู๊ลูกเดิน
ครับ
วันนี้จะแก้ไงดีอะสามครั้งละ
ก็เหมือนเดิมบนเวทีเหมือนเดิมครับ
นะ <laughs> ก็ฝีมือเหมือนเดิม เอาลุ้นว่าถ้าไม่โดนหมัดก็โอเคอยู่
ครับ
นะครับ เอาฝากพี่น้องช่วยเชียร์หนะครับ
อ่าเชียร์ด้วยครับวันนี้ก็เต็มที่ครับจะมาเอาคืน ทุก ทุกดอกแล้วครับ
นะ <laughs> โอ้ดูแค้นเหมือนกันนะ
ก็สามไฟต์แล้ว
ถามไปละมันควรจะพอแล้วนะ
ครับ
นะครับเอาพี่อายุเท่าไหร่นะครับ
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดปีคนจังหวัด
คนหนองคายครับ
คนหนองคายนะครับ เราไปปล่อยกิโลแล้วครับ
ไหวก็หกสิบโล
หกสิบโลอ่าเป็นมวยฝีมือ
ครับ
ซ้ายหรือขวาพี่
ประมาณขวาครับ
ขวาสูงร้อย
สองร้อยหกสิบห้าครับ
หกสิบห้านะครับ ชกมวยมารวมๆกี่ไฟต์ละ
ก็ร้อยกว่าไฟต์ได้
ร้อยกว่าไฟต์ได้
ครับ
รวมภูทรนี่ไงร้อยเนี่ย
ก็
<laughs> โอเค ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ